วันที่ 4 กรกฎาคมผู้สื่อข่าวรายงานว่า เส้นทางจักรยานเลียบริมฝั่งแม่น้ำโขงในเขตเทศบาลเมืองนครพนม ที่สร้างด้วยงบกว่า 20 ล้านบาท ซึ่งเดิมทรุดตัวพังถล่มเสียหายบริเวณช่วงหน้าจวนผู้ว่าราชการจังหวัดหลังเก่า ยาวไปถึงชุมชนหนองแซง ล่าสุดยังได้รับผลกระทบพังถล่มเสียหายเพิ่มอีก เป็นระยะทางยาวกว่า 10 เมตร นอกจากนี้ยังพบว่ามีดินสไลด์ตลอดแนวแม่น้ำโขงช่วงจุดก่อสร้าง เนื่องจากเป็นจุดที่ยังไม่มีการก่อสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่งพัง และคาดว่าจะส่งผลกระทบพังเสียหายต่อเนื่อง หากระดับน้ำโขงเพิ่มขึ้น ด้านนายชิดชัย อินทรพาณิชย์ โยธาธิการและผังเมืองจังหวัดนครพนมเปิดเผยว่า หลังจากลงพื้นที่ตรวจสอบ คาดว่าสาเหตุหลักเกิดจากจุดก่อสร้างได้ยื่นออกไปยังแม่น้ำโขง และไม่มีเขื่อนป้องกันตลิ่ง อีกทั้งไม่มีการคำนวณปัญหาเรื่องดินสไลด์ทำให้ส่งผลกระทบต่อโครงสร้าง ซึ่งทางกรมโยธาธิการได้ลงพื้นที่เตรียมหาทางแก้ไข และพบว่ามีอีกหลายจุดที่จะได้รับผลกระทบ
ติดตามข่าวสารนะคะ และเรื่องราวต่างๆของ Dailynews ได้นะคะ ที่นี่เลยค่ะ มา subscribe กันที่ Dailynews Live-TH ค่ะ รู้ทุกเรื่องแน่นอนค่ะ